สวัสดีครับพบกับผมบ่าววุฒิช่องวิถีเกษตรพอเพียงครับ วันนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องครับ มาทำค้างบักถั่วนะครับผม ซึ่งบ่าววุฒิปลูกถั่วไว้ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา เฮ็ดค้างบักถั่วแบบง่ายๆเนาะครับพี่น้อง ผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งว่า เฮ็ดแบบใดครับ วิธีเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆครับ ลงทุน บ่จักบาทครับ 20 บาทซื้อเสือกฟางของบ่าววุฒิเฮ็ดเนาะครับ ปลูกบักถั่วฝักยาว พันธุ์ลำน้ำพองเนาะครับผม ซึ่งบ่าววุฒิปลูกไว้ก็สิ พาพี่น้องมาเบิ่ง บ่าววุฒิก็สิปลูกไว้กินเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเลยครับ นี่ผมลงทุนไป 20 บาทซื้อเสือกฟางมาเนาะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวบ่าววุฒิสิพา มาเบิ่งว่าบ่าววุฒิเฮ็ด ง่ายๆนะครับ เสือกฟางมา บ่าววุฒิก็สิ ตัดไม้ไผ่มาสองลำเนาะครับพี่น้อง ตัดไม้ไผ่มาสองลำแล้วก็สิเอาไม้ไผ่เศษวัสดุที่เฮามี อยู่ใน พื้นที่เนาะครับก็ไม้ไผ่แห้งนี่แหละครับมาเฮ็ดเสาหลักเนาะครับ บ่าววุฒิก็สิเอา ไม้ไผ่มาเฮ็ดเสาหลักไว้ แล้วก็ไม้ไผ่นี่ก็สิพาดไปแบบยาวๆเลยเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะครับ แบบยาวๆไปเลยปลูกไว้เนาะครับ แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบ่าววุฒิก็สิเอาเสือกฟางเนาะครับ มามัด บ่าววุฒิเอาเสือกฟางมามัดไว้เนาะครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิ มัด แล้วก็โยงขึ้นนะครับ โยงขึ้นข้างเทิงนี่แหละครับ มา ถึงจุดข้างบน เฮ็ดเป็นรูปตัว X เนาะครับคือตัว X นี่แหละครับพี่น้องไขว้กันไขว้ไปมาเนาะครับผม นี่ครับ ทั้งหน้า เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอันนี้ก็ต้นผักถั่วปลูกได้กับประมาณเดือนหนึ่ง ปลูกกะง่ายๆครับพี่น้องผู้ใดที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ ซึ่งบริเวณนี้บ่าววุฒิก็เฮ็ดข้าวนะครับ <coughs> ปลูกข้าวเบิด นี่ครับ นี่พื้นที่ก็ เป็นหยังครับคันแท่เนาะครับพี่น้อง คันแท่นา เพิ่นว่า คันนานี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นนาข้าวเบิดก็สิปลูกถั่วเนาะครับก็สิขุดหลุมนี่แหละพี่น้องนี่ เริ่มแรกพี่ เดี๋ยวเบิ่งก็สิขุดนี่แหละครับนี่ขุด เป็นยาวๆจังซี่ครับโศกหญ้าออก ขุดไว้ เอาหญ้าออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้ครับพี่น้องมาบ่บุดเฮ็ดง่ายๆเลย ก็สิมาขุดหลุมเนาะครับ ขุดหลุม ขุด ก็บ่เลิกดอกครับก็จอบหนึ่งนะครับขุดมาก็พรวนพรวนพรวน พรวนไว้ ระยะห่างต่อหลุมบ่าววุฒิปลูกก็ประมาณ 30 ถึง 40 เซนเนาะครับ ที่บ่าววุฒิปลูกก็ต่อหลุมเนาะครับ เม็ดที่หยอดไปก็ประมาณ 3 เม็ดเนาะครับ 3 เม็ดหรือ 4 เม็ดต่อหลุมก็มีเนาะครับ ถึงบ่าววุฒิปลูกไว้ ฮองปุ๋ยบ่ บ่าววุฒิบ่ได้ฮองเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าววุฒิบ่ได้ฮองเลย ปลูกเลยเนาะครับ ขุดปลูกเลยเด้อครับ นี่ครับ ระยะห่าง 30 ถึง 40 เซนก็ได้นะครับ ซึ่งบ่าววุฒิก็เฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะครับพี่น้อง สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย เฮ็ดไร่นาเบิดเนาะครับ ก็มีบริเวณคันแทนี่แหละครับ คันนาเพิ่นว่าคันนา เอามาเฮ็ดซักค้างเนาะครับ แบบง่ายๆเลยเนาะครับพี่น้องนี่ บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายครับ มีแต่เสือกฟางอย่างเดียวกับไม้ไผ่เนาะครับ นี่ถั่ว เป็นถั่วฝักยาวเด้อครับ นี่ เป็นถั่วฝักยาว พันธุ์ลำน้ำพองนะครับ ผู้ใดเคยปลูก ฝักก็สิงามเนาะครับ ฝักยาว อวบงามเนาะครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย อันนี้ก็ ผมเอาอันทุ่งเศรษฐีบ่ครับ ฮอร์โมนเนาะครับ เอามาฉีดเทื่อนึงเนาะครับ บ่ทันเอามาลองเบิ่งนี่ครับ โอ้ งาม งามเลยเด้พี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง ทุ่งเศรษฐีมาฉีดเทื่อเดียวเด้ครับนี่พี่น้อง ปลูกแบบง่ายๆ ของบ่าววุฒิปลูกแบบง่ายๆเลยเนาะครับ ปลูกไว้กินเนาะครับพี่น้อง คันเหลือก็ขายครับพี่น้องนี่ ปลูกแบบง่ายๆเลย นี่ ผมเฮ็ดค้างก็เฮ็ดแบบง่ายๆเลย ไม้ไผ่อย่างเดียวเลยครับ บ่ต้องไปตัดไม้หลายเนาะครับ บางคนมีไม้หลายเพิ่นก็ใช้ไม้ แต่ว่าบ่าววุฒิก็บ่มีไม้หลายเนาะครับ บ่าววุฒิก็สิเอาใส่เสือก อันนี้ก็สิเป็นเสือก เสือกที่เพิ่นหัดเฟียงเนาะครับ มัดเฟียงไว้ ที่มันเหลือผมก็เอา ที่มันเหลือใช้เนาะครับพี่น้อง <laughs> เอาเหลือใช้ผมก็เอามามัดนี่แหละครับ มันหลายเนาะ ก็ใส่วัสดุที่เหลือเนาะครับ ที่เฮามี เฮ็ดง่ายๆ นี่ครับ พาพี่น้องมาเฮ็ดค้างแบบง่ายๆเลย ปลูกง่ายๆนำครับ ปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่หยัง พาพี่น้องมาเฮ็ดแบบง่ายๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะครับ ขุดหลุม ห่างกับประมาณ 30-40 เซนมาปลูก หยอด 3 เม็ด ต่อหลุมหรือ 2 เม็ดก็แล้วแต่เนาะครับ แล้วแต่ไผสิ ชอบแบบใดเนาะครับ นี่ ซึ่งผมก็เฮ็ดค้างแบบง่ายๆให้พี่น้องได้เบิ่งผู้ใดอยากเอาไปใช้แบบบ่าววุฒิก็ได้เนาะครับพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมีเศษวัสดุอิหยังบ่ต้องซื้อเสือกฟางหยังบ่าววุฒิก็ได้ เอาไม้เนาะครับไม้มาซัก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  ตามที่เคยเห็นเนาะครับเพิ่นเฮ็ด ก็เอาไม้มาซักขึ้นซักขึ้น หลายพื้นที่แถวหมู่บ้าน แถว บ้านของบ่าววุฒิแหละเพิ่นก็ปลูกแบบนี้แหละครับ เพิ่นปลูกนำคันนานี่แหละครับคันแท่นานี่แหละครับ เพิ่นสิปลูกไว้เพิ่นส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดข้าวเนาะครับเฮ็ดข้าวเฮ็ดอ้อยอิหยังเพิ่นก็มีพื้นที่บ่มีมีน้อย ก็สิใช้นี่แหละครับ คันนานี่แหละครับ เอามาปลูกเป็นไอเดียแบบ บ้านๆเลยเนาะครับง่ายๆเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากนำไปใช้คือบ่าววุฒิก็ได้เนาะครับ หลายพื้นที่เพิ่นก็มีพื้นที่หลายเพิ่นก็ปลูกแบบ อยู่ข้างเทิงเป็นสัดเป็นส่วน แต่ว่าสำหรับคนที่มีพื้นที่ บ่หลายอย่างบ่าววุฒิจั่งซี้เนาะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดข้าวเบิดบ่าววุฒิก็สิใช้คันนานี่แหละครับมาปลูกถั่ว ก็สิมีปลูกบักเขือแหน่ครับพู้นฝั่งพู้นนะให้พี่น้อง ทางสระทางพู้นก็สิปลูกไว้ปลูกบักเขือปลูกอิหยังไว้นำข้างคูสระเนาะครับ ครับผมก็เฮ็ดค้างแบบง่ายๆส่ำนี้ ก็คันพี่น้อง อยากนำไปเฮ็ดคือบ่าววุฒิก็ได้เนาะครับ แบบง่ายๆเลยผู้ใดอยากเฮ็ดอยากไปปลูก พันธุ์ ลำน้ำพองนะครับถั่วฝักยาว ลองไปปลูกเบิ่งนะครับคันคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าววุฒิเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ